ราคาทองคำเมื่อวานนี้นะคะ มีการดีดตัวขึ้นแล้วก็ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นราวๆ แปดจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ช่วงเช้าในตลาดเอเชียทองคำมีการปรับตัวลงมาก่อนนะคะ ลงมาแตะระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ยู เอส ดี ออนซ์ค่ะ สิ่งหนึ่งที่กดดันดอลลาร์เมื่อวานกดดันทองคำเมื่อวานนี้มาจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะคะ ดอลลาร์เองยังคงได้รับแรงหนุนจากเรื่องของการคาดการณ์ว่าเฟดจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยแต่อีกปัจจัยหนึ่งที่หนุนดอลลาร์เมื่อวานนี้ในช่วงกลางวันจะเป็นผลการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ นะคะ ซึ่ง บี โอ เจ เขายังคงยืนยันจุดยืนในการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินต่อไป ทำให้เกิด policy divergence ระหว่างสหรัฐแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ ปัจจัยนี้เองกดดันค่าเงินเยนให้มีการอ่อนค่าแตะระดับต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ ปี แล้วก็เป็นปัจจัยหนุนดอลลาร์ให้แข็งค่าค่ะ ดอลลาร์เองก็ดีดตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปี หรือว่าสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันสอง นะคะ เป็นที่มาสำคัญที่ทำให้ทองคำร่วงลงมาแตะโลบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ แต่หลังจากนั้นจะเห็นได้ว่าเริ่มมีแรงซื้อ buy the dip เริ่มมีแรงซื้อทางเทคนิคเข้ามา เพราะว่าทองคำอยู่ในภาวะขายมากมากเกินไปนะคะ บวกรวมกับอีกปัจจัยพื้นฐานประเด็นหนึ่งที่ทำให้ทองคำมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ คือการเปิดเผยตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมระหว่างประเทศ ตัว GDP ของสหรัฐประจำไตรมาสหนึ่งนะคะ ซึ่งปรากฏว่า GDP ไตรมาสหนึ่งของปีนี้หดตัวลง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สวนทางกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่คาดการณ์ว่าน่าจะยังสามารถขยายตัวได้ราวๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวเลขนี้เองทำให้สกุลเงินดอลลาร์ชะลอการแข็งค่า แล้วก็เป็นปัจจัยที่สร้างแรงหนุนให้กับทองคำค่ะ นอกจากนี้ทองคำยังได้รับแรงหนุนเพิ่มจากเรื่องของราคาน้ำมันนะคะ ช่วงนี้น้ำมันกับทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อวานนี้ตัวน้ำมันบวกมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ ได้รับแรงหนุนจากการที่เยอรมนีค่ะ มีการเปลี่ยนท่าทีนะคะ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้แสดงความคัดค้านในการแบนการนำเข้าน้ำมันจากทางฝั่งรัสเซียแล้วนะคะ ปัจจัยนี้เองค่ะก็เลยช่วยดันให้ทองคำดีดตัวขึ้นนะคะ ล่าสุดเคลื่อนไหวอยู่ราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ ณ ขณะนี้นะคะ ซึ่งถ้าดูแนวโน้มทางเทคนิคจะเห็นได้ว่าทองคำค่ะ มีลักษณะของการดีดตัวขึ้นนะคะ โดยตอนนี้ทองคำมีโซนแนวต้านอยู่บริเวณ หนึ่งพั พันเก้าร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ยู เอส ดี ออนซ์ นะคะ เป็นโซนแนวต้านที่ถ้าหากว่าใครมีสถานะมีการถือครองทองคำเอาไว้ค่ะ ถ้าหากว่าทองไม่สามารถทะลุผ่านบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ไปได้นะคะ อาจจะใช้วิธีการลดสถานะลง มีการขายทองกำไรออกไปบางส่วนเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนนะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าค่ะจะมีผลการประชุมเฟดในช่วงประมาณวันพุธค่ะ แต่ถ้าหากว่าทองคำมีแรงซื้อเพิ่มเติมนะคะ การอ่อนตัวของราคาไม่มาก แล้วก็ดีดผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ได้ ทิศทางทองคำจะเป็นบวกมากยิ่งขึ้นค่ะ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปในโซนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดี ออนซ์ นะคะ สำหรับแนวรับค่ะ วันนี้แนะนำให้ใช้โซนแนวรับแรกบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นจุดสังเกตนะคะ ตราบใดที่ทองคำยังยืนอยู่เหนือแนวรับโซนนี้ได้ ทองอาจจะพยายามไถกรอบไถขึ้นนะคะ ทดสอบกรอบด้านบนได้อีก แต่ถ้าหากว่าทองคำเริ่มหลุด หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ลงมาเมื่อไหร่นะคะ จะทำให้ทิศทางทองที่เป็นบวกในระยะสั้นกลับมาเป็นกลางอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหลุด หนึ่งแปดแปดสาม หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ไม่ต้องรีบซื้อนะคะ รอดูการตั้งฐานของราคาทองคำอีกครั้งหนึ่ง รอดูอีกครั้งหนึ่งว่าทองคำจะสามารถยืนอยู่เหนือโซนแนวรับที่เป็นโลเดิมของทองคำเมื่อวานนี้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้หรือไม่นะคะ ถ้าหากว่าย่อตัวลงมาแล้วสามารถยืนอยู่เหนือแนวรับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้ ผู้ที่มีที่สามารถรับความเสี่ยงได้อาจจะกลับเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นจากการดีดตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าทองลงแรงนะคะ หลุด หนึ่งแปดแปดสาม หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หลุดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลงมา แนะนำว่าชะลอการเข้าซื้อออกไปก่อนนะคะ โดยที่มีแนวรับถัดไปบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด และระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง เป็นแนวรับระดับถัดไปค่ะ แนะนำว่ายังคงต้องลงทุนในระยะสั้นๆนะคะ นักทุนในตลาด ที เฟก อาจจะต้องพยายามลดสถานะ เพราะว่าตลาด ที เฟก จะปิดทำการทั้งวันจันทร์แล้วก็วันพุธนะคะ ส่วนนักทุนทองคำค่ะ ที่เป็นนักทุนทองคำแท่งนะคะ ตลาดจะเปิดซื้อขายได้ตามปกติโดยเฉพาะกับ YLG ค่ะสำหรับสาเหตุที่ทำให้ตัวเลข GDP ไตรมาสหนึ่งของสหรัฐมีการหดตัวนะคะ ซึ่งถือได้ว่าหดตัวเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สหรัฐเขาเจอกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ในเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบ เลยค่ะ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งนะคะ ตลาดเองก็เผชิญกับความไม่แน่นอนเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า ในสหรัฐนะคะ อีกจุดหนึ่งก็คือการที่รัสเซียบุกยูเครนค่ะ เป็นปัจจัยที่ทำให้ห่วงโซ่อุปทานในการผลิตนะคะ เกิดหยุดชะงักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบในการผลิตนะคะ ก็ส่งผลกระทบต่อการใช้จ่ายของผู้บริโภค เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ตัว GDP ของไตรมาสหนึ่งปีนี้ของสหรัฐกลับมาหดตัวค่ะ ก่อนจะลากันไปนะคะ เป็นของฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทุก Product ในตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะคะ หรือใครสนใจเทรดในสัญญา Futures ต่างประเทศค่ะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีความร่วมมือกับ ซี เอ็ม อี Group ตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่สุดในโลกนะคะ เพิ่มทางเลือกให้กับนักลงทุนไทยค่ะ ไปเทรดสัญญา Futures ต่างประเทศค่ะ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ